เคยรู้ไหมว่ากรุงเทพเคยเป็นที่ตั้งของเกาะลึกลับ ว่ากันว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองบนพื้นดิน แต่เป็นเมืองกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเอง นักประวัติศาสตร์พบหลักฐานจากแผนที่สมัยกรุงศรีอยุธยา แสดงให้เห็นว่าพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันเคยเป็นเกาะแท้ๆ ระดับน้ำในอดีตสูงกว่าปัจจุบันทำให้แม่น้ำเจ้าพระยากลายเป็นแนวป้องกันธรรมชาติที่แข็งแกร่ง ศิลาจารึกบางแผ่นให้ข้อมูลว่าเกาะนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการป้องกันศัตรูจากภายนอก ชาวบ้านสมัยนั้นเดินทางด้วยเรือเพื่อสัญจรไปมาทำให้การเดินทางในกรุงเทพคล้ายกับเวนิสแห่งตะวันออก นอกจากเรื่องนี้แล้ว ปัจจุบันกรุงเทพยังคงมีร่องรอยของประวัติศาสตร์เหล่านี้ให้เราได้เห็น เช่นคลองที่คดเคี้ยว และสถาปัตยกรรมที่สวยงาม หากสนใจว่าเมืองกรุงนี้ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกบ้าง มีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายมานำเสนอ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด